ถึงแม้ว่าเกียร์ธรรมดาจะมีความทนทาน แต่ถ้าหากว่าใช้เกียร์ผิดวิธี ก็อาจจะส่งผลต่อการใช้งานของระบบเกียร์และคลัตช์ได้ค่ะ ดังนั้นเรามาดู 6 นิสัยที่ไม่ควรทำเมื่อขับรถเกียร์ธรรมดาค่ะ 1. ไม่ควรแช่มือไว้ที่คันเกียร์ ในกรณีเกียร์ออโต้อาจจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่สำหรับเกียร์ธรรมดานั้น หากกดน้ำหนักมือมากจนเกินไป จะสร้างแรงกดไปยังก้ามปูเกียร์ ซึ่งอาจทำให้เกิดการหลวมจนเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรจะเป็นได้ค่ะ 2. ไม่ควรเหยียบคลัตช์ค้างไว้ขณะจอดรถติดไฟแดงค่ะ เพราะว่าการเหยียบคลัตช์ค้างไว้จะทำให้ลูกปืนคลัตช์เสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้น ทางที่ดีจึงควรใส่เกียร์ว่างทุกครั้งเมื่อรถหยุดค่ะ 3. ไม่ควรใช้เกียร์สูงในขณะที่ใช้ความเร็วต่ำ เพราะว่าจะเป็นการฉุดกำลังเครื่องยนต์ทำให้คลัตช์ทำงานหนักขึ้น อีกทั้งยังเปลืองน้ำมันอีกด้วยค่ะ 4. ไม่ควรวางเท้าบนแป้นคลัตช์เพราะว่ามีโอกาสที่จะเหยียบใช้งานโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจจะทำให้ชุดคลัตช์เกิดการเสียดสีจนทำให้คลัตช์หมด และบางกรณีอาจทำให้เกิดอาการคลัตช์ไหม้อีกด้วยค่ะ 5. ไม่ควรเร่งเครื่องขณะจอดรถติดบนทางชัน วิธีนี้อาจทำให้คลัตช์ไหม้และหมดเร็วขึ้นกว่าปกติ ควรเปลี่ยนวิธีเป็นการดึงเบรกมือเอาไว้ จากนั้นเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ ค่อยๆ ปล่อยคลัตช์ เมื่อถึงจุดที่รถวิ่งเองได้ก็ค่อยๆ เอาเบรกมือออก รถก็จะขับไปได้ทันทีค่ะ 6. ไม่ควรเร่งเครื่องเมื่อจอดรถบนทางชัน เพราะว่าอาจจะทำให้อุปกรณ์ภายในชุดเกียร์เกิดการสึกหรอ เพราะการกระทำแบบนั้นเป็นการฝืนการทำงานของเกียร์ ดังนั้นควรปลดเกียร์ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเมื่อจอดรถทุกครั้ง และเลือกการใส่เบรกมือในการจอดรถบนทางชันแทนการค้างเกียร์ค่ะ